เข้าฝั่งมาต่างเป็นเสียงกัน
ก็คือประเด็นหลักสองข้อนี้เลย
แล้วต้องการให้ราชการช่วยแบบไหนครับ
ก็อยากจะให้เปิด ไปให้ลงทะเลปล่อยโดยธรรมชาติ
ประตูระบายน้ำเนี่ยนะ
ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาก็มันถ้าไม่มีประตูก็จะว่ามันก็ไปขึ้นลงตามธรรมชาติแล้วก็จะตายไปเอง อันนี้คือต้องรอพอปิดบังเราก็เดือดร้อน ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับ แล้วเขาก็ไม่เคยฟัง
บ้านพี่อยู่ในพื้นที่ไหน
ผมอยู่บางตลาดครับ อยู่ฝั่งข้าม ผมก็อยู่ทำผมก็ตกกุ้งหาปลาในแม่น้ำเหมือนกัน ก็มีแต่คนเดือดร้อนที่มา
ทางนู้นนั่นไหมล่ะ
เหมือนกันครับชุดเนี้ยมันจะไปถึงผมครับ
หลายกิโลนะครับ
มันยืดแล้วไกลนะครับชุดเนี้ย ยืดแล้วเนี่ยตอนที่รวมเนี่ยมันเหมือนกับยอดมันทับกันนะรวมๆพอน้ำคลายตัวเสร็จแล้วมันก็จะเด้งคลายออกไปเรื่อย
ตอนนี้เรามาให้ใครช่วยอะไรเนี่ย
ๆก็ไม่รู้นะครับงวดที่แล้วนายกไก่ก็ มา นายกจังหวัดก็มาคุยแล้วก็ยังไม่นั่นแล้วก็เลยมากันหนนี้อีกหนหนึ่ง ก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าเขาจะช่วยประชาชนได้ยังไงบ้างธรรมชาติกุ้งปลาก็จะไป เหมือนกับปล่อยไปทำตามธรรมชาติ กุ้งมันก็จะลงไปวางไข่ทางน้ำก่อย มันก็ยังย้อนกลับมาหาเราได้
มากันเยอะไหมครับคนในหมู่บ้าน
ไม่ทราบครับเพราะต่างฝ่ายต่างมากันครับรวมกันมา
เป็นที่น่าพอใจหรือว่าบรรเทาเขาบ้างบางส่วนนะ จะกลับไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ครับ คำตอบชัดเจนนะครับ เสียงดังผมจะไม่กลับกันนะครับ แล้วผมจะมากันอีกด้วย
กำลังมาเรื่อยๆครับ พี่ทดลองดูเลย2 ชั่วโมง
สั่งเปิดเลยครับผมหัวหน้า
<coughs> นั่นเรียนหนังสือมวลชนนะผมไม่พบผู้ใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะกำจัดผักตบชวาให้ แต่มันกำจัดมัน เขาบอกประมาณ7 วันก็เสร็จนี่มันนานแล้ว ผมว่าไม่รู้จะทำไงนี่ชาวบ้านเขามาได้รับความเดือดร้อนผมก็พูดไม่ออก นะครับ ผมอะ ผมความจริงว่า2 วันเนี่ยผมผ่านไปผมก็โทรบอก ชาวบ้านนะว่า เอ๊ะเขาปล่อยแล้ว ปล่อยน้ำขึ้นแล้ว ชาวบ้านเขากลับบอกว่าผมว่าปล่อยเฉพาะน้ำขึ้น ทำให้ผักตบชวาไปอยู่กับเขาแต่น้ำลงไม่ยอมปล่อยผมเลยตอบไม่ถูกตอนนี้อำนาจหน้าที่ มันผมไม่รู้จะตัดสินใจยังไงเพราะไม่ใช่หน้าที่ของผมผมไปเปิดก็ไม่ได้ไปปิดก็ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เขื่อนของอบจ.ถ้าไปของอบจ.เนี่ยผมสั่งการเลยใครทำอะไรไม่ได้ความเดือดร้อนประชาชนต้องเป็นใหญ่นี่ผมเป็นแบบผมนี่มันไม่ใช่ของผมผมไม่รู้จะทำไง
และในสถานการณ์เบื้องต้นเนี่ยทางท่านนายกจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนชาวบ้านยังไงบ้าง
ก็ผมก็ได้อย่างเดียวมีแมคโครมาช่วยตักนะครับแล้วก็มีรถมาช่วยมาทุกเอาไปทิ้งเนี่ยผักเผือกเนี่ยไปทิ้งเยอะๆเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำไงก็ เขาบอกไม่มีที่ทิ้งผมบอกไปทิ้งที่ผมประมาณ2 ไร่นะให้ไปทิ้งเลยไปทิ้งไว้ มูลเลย ไม่รู้จะทำไงผม
นี่หัวหน้าจะคิดยังไงครับ